มูลอะไรกับพนักงานสอบสวนบ้างครับ
ก็เรียบร้อยครับ ก็เตรียมหลักฐานกับพี่ทนายมาเรียบร้อยแล้วครับผม
ค่ะ
เราได้ชี้แจง
เราได้ชี้แจงอะไรกันบ้างครับ
ก็ชี้แจงตามความเป็นจริงครับว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรครับ เราทำงานสุจริตอยู่แล้วครับผม
ในส่วนของรถหรูที่ว่าเนี่ยครับวันนั้นเรามีการเคลื่อนย้ายรถไปจริงตามที่เขามีพยานหลักฐานอะไรอย่างเงี้ย
เราเรามีการเคลื่อนย้ายจริงครับ แต่เป็นวันก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุที่แจ้งนะครับ ใช่ครับ
คือต้องบอกงี้ครับว่าตัวเรื่องเนี่ยคือเขามีการติดต่อมาหาทางเอิร์ธในตอนเช้าประมาณเก้าโมงนะครับ
ใช่ครับ
ก็แจ้งว่าคือจะเอาไปประเมินราคาในการเคลือบแก้วใช่ไหมครับเอิร์ธ
ครับ
ทีนี้ก็มีการนัดหมายเวลาอะไรเขาก็ไปรับตามเวลา แล้วก็ตัวบ้านที่เกิดเหตุที่ที่เกิดเหตุที่เป็นข่าววันรุ่งขึ้นวันที่ สิบสามเนี่ยเป็นคนละหลังกัน
คนละหลังกัน
ค่ะ
ครับแล้วทางนี้ก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยว่ามันมีเรื่องของข่าวการออกจับอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับเอิร์ธก็เหมือนทำหน้าที่ตามปกติ ถ้าเราไปดูอย่างขออนุญาตเดี๋ยวเปิดภาพให้ดูเลยน่าจะง่ายกว่า ก็คือนี่คือตัวภาพโชว์รูมที่ทาง
ครับ
เอิร์ธทำงานอยู่ก็เป็นลักษณะประมาณนี้อยู่แล้วเขาก็รับงานมาเพื่อมาประเมินในเรื่องของการเคลือบแก้วนะครับ ตามภาพ แต่
ผมรู้จักเป็นลูกค้าปกติครับผม
คือความสัมพันธ์ไม่ได้แบบลึกซึ้งรู้จักกันแบบมาก
ประประมาณหลายเดือนอยู่นะครับเกือบปี
ค่ะ
คือเราไปรู้จักทางลูกเขาได้ยังไงอะ
เป็นลูกค้าครับเป็นลูกค้าเข้ามาที่ร้านครับ
คือเขาจะมาใช้บริการที่ร้านเราในการเคลือบเคลือบรถอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ใช่ครับก็เหมือนลูกค้าทั่วไปที่เอารถเข้ามาแต่งมาให้ผม service ดูแลครับ
แต่เอิร์ธก็มี
เล่นหนัง
เล่นหนังกับ
กับเขาด้วย
เหมือนหนัง
ผมผมมีเล่นเล่นหนังเรื่องโฟกิงอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
แต่เราก็ไม่ได้แบบสนิทสนมกันหรือว่า
ไม่ครับเขาติดต่องานมาปกติครับอันนั้นอันนั้นปกติเลยครับ
ค่ะ แสดงว่าในแง่ธุรกิจหรือว่าเราเราไม่เคยทำร่วมกัน
ไม่ผมไม่เคยทำผมทำของผมปกติครับใช่
อย่างเมื่อสักครู่ที่ขึ้นไปให้ปากคำพนักงานสอบสวนนะครับเขามีการสอบในประเด็นไหนบ้างครับ
ก็ปกติทั่วไปที่ทางเจ้าหน้าที่สงสัย ผมก็เตรียมข้อมูลมาชี้แจงกับทางทนายให้ทุกอย่าง
ที่เคลื่อนย้ายรถไปที่บริเวณโกดังนี่คือไปไปไว้ตรงไว้ตรงที่อะไร
โอ้นั้นเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับพี่ครับ
ต้องบอกว่าทางโกดังเนี่ยเป็นเรื่องเข้าใจผิดทั้งหมดนะครับ
เข้าใจผิด
เพราะว่าเอิร์ธเนี่ยไม่ได้ขับรถไปที่โกดังแน่นอนยืนยันเลยผมสอบข้อเท็จจริงน้องแล้ววันนี้และที่น้องเข้ามาในวันนี้เนี่ยไม่ได้มาในฐานะผู้ต้องหานะครับ
ใช่ใช่
ค่ะ
ถูกหมายเรียกมาหาพยานนั่นเองนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องแน่นอนครับ
ระหว่างมาเรารู้ไหมคะว่าทางคุณแม่เขาทำธุรกิจอะไรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ทราบครับเพราะว่าอันนั้นมันจริงมันเป็นเรื่องส่วนตัวของลูกค้า ผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ไปซักไซลูกค้าทุกคนว่าเขาทำอะไรครับถ้าเขาไม่ได้อยากบอกเรามันเป็นผมว่ามันเป็นมารยาทนิดนึงด้วยครับ
ตกใจไหมครับพอทราบว่าพนักงานสอบสวนมีการออกหมายเรียกหรือเราเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยพอเราทราบข่าวเราตกใจไหมครับ
ก็ก็ก็ตกใจอยู่แล้วเพราะว่าผมเองตัวผมเองเนี่ยก็ทำงานสุจริตแล้วก็ไม่เคยมีคดีอะไรด้วยครับใช่ครับ
พอพอวันนี้เราได้มาพูดในส่วนของเราแล้วเรายังมีความกังวลใจอะไร
จริง ๆ ก็ไม่กังวลใจอะไร เราก็มาตาม ตาม ตามหน้าที่ แล้วก็ตามหมายที่เรียก ผมมาเป็นพยานก็ยินดีให้ความร่วมมือทุกอย่างครับ ส่วนใหญ่ถ้า ถ้ากังวลใจผมก็กังวลเรื่องสภาพจิตใจพ่อแม่มากกว่า
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชื่อเสียงของผมเอง แล้วก็ร้านที่ ที่มันอาจจะต้องมีผลกระทบอยู่แล้ว อะไรตรงเนี้ยครับ
เอิร์ธครับหลายคนยังสงสัยใน
ครับ
เรื่องแบบสต็อกรถของเราที่มัน
ครับ
สต็อกรถหรูของเราที่มันมีเยอะมาก
ครับ
อ่าอันนี้เดี๋ยวชี้แจงตรงนี้เลยก็ได้มั้ง
เราเราเราอยากชี้แจงอะไรไหม
จริง ๆ โทษนะครับ จริง ๆ อะครับ รถ รถหรูหรือรถอะไรแล้วแต่พี่ ๆ เรียกกันอะครับ ก็ ก็ ก็คือผมใช้คำว่ารถแล้วกัน
ค่ะ
รถที่ลูกค้าเข้ามาทำเนี่ย บางที หนึ่ง เนี่ยลูกค้าผมเยอะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้วยพนักงานคนอื่นด้วย หรือติดต่อมาจากไหนเนี่ย รถเยอะบางทีเรามาจอดอยู่ที่ร้าน มันทำให้รถเนี่ยที่ร้านเนี่ยดูเยอะดูอะไรเอง อะไรเงี้ย มันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นสต็อกรถที่เยอะ แต่จริง ๆ มัน เราอธิบายทุกคนให้เข้าใจไม่ได้เนาะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันมีรถลูกค้าด้วย รถเขาด้วยเอามาทำ อะไรอย่างเงี้ย ก็ปน ปนกันไปครับ
เดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตตรงนี้ให้ดูพร้อมกันเลยนะคือเอิร์ธเนี่ยปกติเขาจะอัปเดตผลงานที่เขาเรียกว่าเขาไปรับรถลูกค้ามาอยู่แล้วเพราะว่ารถประเภทนี้เนี่ยคือจุดขายของโชว์รูมหรือศูนย์บริการเอิร์ธเนี่ยก็คือทั่วไปจะส่งรถสไลด์ไปรับบางทีก็จะมีปัญหากับลูกค้าบางบางที่ที่บอกว่าไซส์รถมีรอยบ้างอะไรบ้างแต่ตัวเอิร์ธเนี่ยเขาจะ favor ลูกค้าทุกคน
ครับ ครับ ใช่ๆๆ
ซึ่งจะดูจากตอนที่เขาเคยสัมภาษณ์เนี่ยครับพวกรายการตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่าเอิร์ธเนี่ยเขาก็บอกตลอดว่าเขาเนี่ยไปรับรถลูกค้าขับมาเขาก็จะมีการอัปเดตงานของเขาเนี่ยลงใน
ตามรายการ ครับ ครับ ในไอจีในเฟซบุ๊กประจำอยู่แล้วอะไร
Instagram แล้วก็ใน Facebook ก็เลยจะเห็นว่าเขาเนี่ยมีรถหรูเยอะแต่มันไม่ใช่รถหรูเขานะเขาพูดมาตลอดว่าผมดูแลรถลูกค้าครับเป็นการโปรโมทช่องทางต่างๆด้วยนะครับตรงนี้จะได้เข้าใจพร้อมกัน
อืม
ใช่ๆ
เลย
ๆ เพราะจริง ๆ ตั้งแต่สมัยผมเป็น สมัยเป็นหลวงเสี่ยยศแรก ๆ แล้วเนาะ ก็มีมาสัมภาษณ์กันว่าแบบ เออ ผมรวย ผมเป็นไฮโซเก่า อะไรอย่างเงี้ย ผมพูดจริง ๆ ว่าผมจะยืนยันชัดเจนตลอดว่า เราทำงานแล้วมันเป็นรถของคนอื่น เป็นรถลูกค้าที่เขามีความไว้ใจให้เราขับได้ มันก็มีผลต่อว่าคุณอยากเอามาทำ รถคุณราคาขนาดนี้ผมดูแลได้ไหม มันก็เป็นการตลาดของผมเองที่ผมต้องลง อะไรอย่างเงี้ย ผมชี้แจงชัดเจนตลอดว่าผมไม่ได้รวย ไม่ได้แบบอะไรอย่างงั้นครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตที่ดูลูกค้าเอิร์ธด้วยก็ลูกค้าเอิร์ธก็มีตั้งแต่ดาราจนถึงนักแข่งระดับโลกที่มี Koenigsegg Agera อาร์
ใช่ ๆ ใช่ๆๆใช่ๆ
ก็มารับบริการด้วยซึ่ง ตัวผมเองเนี่ยที่มาเป็นทนายในในเคสเนี้ยเพราะผมเป็นที่ปรึกษาของทางคิดซูเปอร์คาร์ด้วยแล้วก็มาดูแลทางเอิร์ธด้วยนะฮะก็ยืนยันเลยว่าทั้งทางโชว์รูมแล้วก็ศูนย์บริการรวมถึงตัวเอิร์ธเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องแน่นอน
มีซุปเปอร์คาร์อยู่ครับ ครับ ครับอืม
ครับ
เออครับกับบางคนที่แบบว่าเขาก็ยังสงสัยว่านอกจากอาชีพนักแสดงของเราเรามีแบบทำอาชีพอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริง ๆ ของผม จริง ๆ ผมทำ สอง อาชีพ ก็คือเป็นนักแสดง แล้วก็ทำธุรกิจรถยนต์ แล้วก็พวกทั่วไป อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็มีแค่ สอง อาชีพนี้ครับ
มันได้รับผลกระทบอะไรยังไงบ้างครับ
จริง ๆ ได้รับผลกระทบอยู่แล้วพี่ เพราะว่าตัวนักแสดงเอง อย่างตอนแรกผมก็ซีเรียสนะว่าแบบ เออ ละครจะหลุด หรือว่ามีข่าวเสียอะไรหรือเปล่า แต่ทั้งนั้นเราไป control อะไรไม่ได้ เราก็รอรวบรวมหลักฐานกับพี่ทนายแล้วออกมาชี้แจงครับ ส่วนเรื่องเสียหาย เรื่องความไว้วางใจเนี่ย ก็ ต้องตอบตรงๆว่ามีผลกระทบในเมื่อวันนี้มีผมมีโอกาสมาพูดในนามผมที่เป็นนักแสดงด้วยแล้วก็เป็นผู้จัดการทีซุปเปอร์คาร์ก็ฝากทุกคนเนี่ยลองดูข่าววันนี้ที่ผมมาให้สัมภาษณ์ผมก็มาด้วยฐานะพยานแล้วก็ข้อมูลที่ถูกต้องก็ถ้าเกิดว่าเห็นแล้วว่าผมไม่ได้ผิดจริงก็ขอให้เมตตาแล้วก็รักเหมือนเดิมแล้วก็ใช้บริการเหมือนเดิมนะครับผมตรงนี้
และในส่วนคนที่เข้าใจผิดแล้วไปโพสต์ถึงเราที่เราเก็บหลักฐาน
หลัง
จริงจริงจริงเอาตรงๆผมไม่อยากมีปัญหาอะไร
จะฝากไงเขาบ้าง
ค่ะ
เลยถ้าเกิดว่าดูวันนี้แล้วทุกคนรู้อะไรเห็นแล้วว่าความจริงคืออะไรเนี่ยก็ไม่อยากให้เขาเรียกอะไรนะตัดแต่งเติมต่อข่าวไปในทิศทางที่ไม่ดีอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าทำเนี่ยผมก็ต้องรักษารักษาสิทธิประโยชน์ของผมเองแล้วก็ร้านไม่งั้นผมก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายยังไงก็ฝากฝากด้วยครับ
แสดงว่าหลังจากนี้น่าจะมีบุคคลที่ถูกเล็งไว้แล้ว
จะต้องมีการ
คือตอนนี้ก็เรายังให้
หรือยัง
เราเรา
โอกาสเขา
ค่ะ
เรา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 ก็เราก็ไม่ไม่อยากเนาะเอาจริงๆเราก็มีเห็นแหละแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักเองหรือคนข้างๆคนรู้จักเราก็ผมว่าเราใช้วิจารณญาณในการดูสื่อดีกว่าแล้วก็อย่าไปโจมตีใครเลยตัวผมเองก็ไม่ได้อยากมีปัญหาผมก็หาเช้ากินค่ำปกติครับพี่
ค่ะ แล้ว
อย่างนี้อย่างภาพยนตร์มีผลกระทบไหมครับเพราะว่าผู้จัดได้มีผู้ต้องหา
เอาผมพูดตรงๆตอนนี้นะครับเรื่องเรื่องภาพยนตร์เนี่ยเราต้องปล่อยไปตามขั้นตอนเขาเลยส่วนเขาจะเคลียร์ยังไงจะมีใครมารับอะไรคือผมไม่ทราบจริงๆผมมีหน้าที่แค่เป็นนักแสดงถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ตัดผมทิ้งเขายังดำเนินการต่อผมก็ก็ยินดีเล่นปกติครับ
แสดงว่าภาพยนตร์ก็ยังถ่ายทำกันต่อเนื่องไป
ยังไม่ทราบครับอันนี้ไม่ทราบเลยครับเขาเขาเขาบอกแค่แค่เบรกครับที่ผมรับทราบนะครับครับ
ยังไม่ได้แจ้งมา
หลังจากนี้จะต้องดำเนินการอะไรต่อไปไหมคะ
เราต้องเข้ามาคุยอะไรยังไง
ตอนนี้จากข้อมูลที่ผมเตรียมมากับพี่ทนายเนี่ยครับทุกอย่างก็น่าจะ
ก็ค่อนข้างชัดเจน
ค่อนข้างชัดเจนแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้ติดถ้าเกิดว่าเขาจะเรียกมาสอบเพิ่มผมยินดีให้ความร่วม
ค่ะ
คือทางเราเนี่ยยินดีให้ความร่วมมือเพื่อเป็นประโยชน์กับทางกฎหมาย
มืออยู่แล้ว ใช่ใช่ครับ
อยู่แล้วครับคือถ้าต้องการความช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมเรายินดีส่งพยานหลักฐานแล้วเพราะอย่างวันนี้เราก็เอาเอกสารมาแสดงตัวหลักฐานชี้แจงให้ทางเอิร์ธเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่ออกข่าวไปเนี่ยทางเอิร์ธกับผมก็รอให้มีหมายเรียกมาจะได้มาแล้วก็พูดทีเดียว
ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่
นะฮะ
พนักงานสอบสวนในนั้นเราเข้าให้ปากคำอะไรอีกหรือเปล่าครับหลังจากนี้
ในวันนี้เรามั่นใจว่าเราบริสุทธิ์
ตอนนี้ยังครับยังไม่ได้ชี้แจงครับผม
ยังครับ
เอิร์ธครับนิดนึงครับวันนั้นที่เราที่บอกว่าเข้าใจผิดเราขับรถไปจอดที่ไหนครับ
อะไรยังไงครับ
อาจริงๆเนี่ยรถทั้งหมดเนี่ยครับสิ้นสุดกับผมตั้งแต่วันที่สิบ สิบสองแล้วนะครับหลังจากนั้นน่ะผมไม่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 เจอรถไม่เจออะไรเลยครับแล้วก็มาทราบ
คือเขาก็เขาก็มารับตามนัดของเขาอะครับเป็นลูกน้องเขามารับ
ใช่เขาก็มารับตามนัดของเขาอะครับให้
ก็มีเอกสารรับรถอะไรต่างๆครบถ้วน
เขาเขานี่คือหมายถึง
ใครอ่ะ
คุณฝั่งของคุณแคนไทย
ใช่ๆใช่ครับครับ
เขามารับวันที่สิบสองประมาณสักกี่โมงตอนนั้นที่เขามารับ
ถ้าผมจำไม่ผิดค่ำๆก็ประมาณต้องมีสี่ สี่ สี่ทุ่มนะครับใช่เป็นตัวเป็นตัวทีมงานเขานะครับ
แต่เป็นตัวลูกน้องเขามารับก็มีการ ก็ขออนุญาตให้ดูตรงนี้เลยว่าเราก็มีพอประเมินราคาเสร็จเราเสนอราคาเราก็มีเขาก็มีเซ็นรับอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วก็เอารถออกไป
อา ครับผม
เอิร์ธเองก็หลังจากนั้นก็ไป
ผมก็ไป
ปาร์ตี้เพื่อนวันเกิด
จริงๆผมก็รีบใช่ผมต้องไปงานวันเกิดเพื่อนที่ทองหล่อด้วยครับ
ก็มีหลักฐานยืนยันนะครับว่าเขาอยู่ที่นั่นไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องแน่นอน
มีหลักฐานมีอะไรยืนยันครับ
ค่ะ
เรายืนยันเนาะว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยืนยันครับพี่ยืนยันครับ
ความสัมพันธ์กับแฟนไทยเราชื่อยาวหนึ่งเดือนหรือว่าเป็นแบบพวกเพื่อนแต่งซิ่งขับรถซิ่งด้วยกันไหมฮะหรือว่ายังไง
เป็นลูกค้าครับพี่เป็นลูกค้าครับ
อืม
ก็ช่วยย้ำอีกทีนึงเพราะว่าหลักฐานที่ตำรวจเอามาออกหมายจับเราก็คือเป็นภาพ
เอิร์ธ
เขาไม่ได้ทำความเข้าใจก่อนนะฮะไม่ได้ออกหมายจับนะฮะ
กล้องวงจรปิด เอ่อที่ไม่ใช่มาออกหมายเรียกขอโทษขอโทษที่ออกหมายเรียกเรามาให้ในฐานะพยานเนี่ยคือมันเป็นภาพปรากฏว่าเราเนี่ยขับรถออกมาจากที่นั่น
ครับครับครับ
คือเดี๋ยว
อยากให้ยืนยันเมื่อสักครู่ที่พูดไปแล้วแต่อยากยืนยันอีกทีว่าปกติคนอื่นเราก็เป็นคนไปขับรถมา
เขาเขาขับอยู่แล้วครับยืนยันได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ คือคือตามตามที่พี่แจ้งอะ
มีหลักฐานอยู่
ที่ ที่พี่สอบถามผม ผมยืนยันครับว่าผมอะขับรถลูกค้าของผมครับ ก็คืออย่างสมมุติว่าพี่เป็นลูกค้าผมเนี่ยเป็นเคสเนี่ย ผมก็ดูแลลูกค้า ดูแลลูกค้าปกติครับ ไปขับรถมาให้อะไรให้ครับผม
อ่ะเอิร์ธสุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับคนที่กำลังเข้าใจผิดแล้วก็ ยืนยันความบริสุทธิ์ตัวเองอีกครั้งชัดๆลูก
ครับ ก็จริงๆก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับ ที่ยัง ยังให้ ให้ความสนใจผม ทั้งที่ตอนออกข่าวไป แล้วก็ตอนนี้ผมมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ พี่ๆก็ยังมาหนาแน่นเหมือนเดิม ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนมากนะครับ สำหรับ แฟนคลับหรือว่าประชาชนทุกคนนะครับ ที่ติดตามผลงานผมเนี่ย ยังไงก็ฝาก ติดตามด้วย แล้วก็ดูว่าข่าววันนี้ผมก็มาด้วยความเต็มใจกับพี่ทนายมาชี้แจงทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่ได้หนีไม่ได้หายที่มาช้า เพราะว่าผมก็ต้องรวบรวมข้อมูลเนาะ ทุกอย่างอะไรที่มันเป็นราชการมันต้องละเอียดนิดนึงครับ
คือจะบอกว่าเราก็มาตามกำหนดนัดแหละเราไม่เลื่อนก็คือเขาแจ้งวันไหนก็มา
เรามาตามกำหนดการครับ ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้หายไม่ได้เลื่อนอะไรใช่ครับ ตัวผมเองก็ไม่สบายใจที่ ที่เงียบๆไป แต่ว่าเราก็ต้องทำทุกอย่างตามขั้นตอนอ่ะหมายเขาเรียกผมมาเป็นพยานวันนี้
ครับ
ผมก็ต้องมาวันนี้จริงๆมา
ก็อยากจะฝากไว้ให้เข้าใจตรงกันด้วยว่าวันนี้หมายเรียกเนี่ยเรียกมาเป็นพยานเราก็มาแจงส่วนไอ้ที่ว่าที่บอกว่ามีวิดีโออะไรของเขาเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าคือเขาไปรับรถตามเวลานะตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้ว่าเป็นที่โกดังอะไรต่างๆนะยืนยันเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ตามเวลาใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ อันนี้ผมผมยืนยันความบริสุทธิ์ใจตรงนี้ได้เลยครับ
ตรงนี้
ส่วนเรื่องที่ที่อยากถ้าถ้าอยากให้พูดถึงก็คือหนึ่งก็คือเรื่องความไว้ใจเรื่องชื่อเสียงของผมด้วย แล้วก็บริษัทของผมที่บอร์ดคาสที่ดูแลผมช่องสามเอง เพื่อนๆนักแสดงแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็ฮิตซูเปอร์คาร์ทุกๆอย่างมันมันมีความหมายกับผมมาก ซึ่งวันนี้ถ้าเข้าใจผิดไปแล้ว ทุกคนกลับมาเข้าใจผมเหมือนเดิมรักผมเหมือนเดิมผมก็จะขอบคุณทุกอย่างทุกอย่างนะครับที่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 เข้าใจกันครับผม
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับ
ทีนี้
มากครับ
แป๊บนึงนะ